สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทุกข์ทรมานกว่า สิบห้า ปี สาวป่วยโรคดึงผมตัวเองกินยาบำบัดก็ไม่หายเมื่อวันที่ สาม สิงหาคมนางสาวณัฐมนเปิดเผยกับ khaosod ออนไลน์จากกรณีโพสต์คลิปเล่าถึงโรคดึงผมของตนเองผ่านทาง ติ๊กต็อก ว่าตนเป็นภาวะย้ำคิดย้ำทำมาตั้งแต่จำความได้อายุประมาณ สิบห้า ปีจึงทำให้ตนมีภาวะดึงผมและมาเริ่มหนักขึ้นในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบ ปีตนย้ำคิดย้ำทำหนักขึ้นจนไม่สามารถเรียนหรือทำอะไรได้เลยและพอเครียดก็ใช้วิธีดึงผมเพื่อเป็นการคลายเครียดเหมือนกับคนที่ชอบกัดเล็บนางสาวณัฐมนกล่าวต่อว่าซึ่งพอเวลาตนดึงผมนั้นไม่รู้สึกเจ็บเลยดึงจนเลือดออกเต็มหัวกลับกลายเป็นว่าตนรู้สึกโล่งและสบายใจมากกว่าส่วนภาวะย้ำคิดย้ำทำของตนนั้นก็ทำให้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติไม่ได้จะทำอะไรก็ช้าไปหมดเวลาจะอาบน้ำก็จะอาบน้ำนานกว่าปกติเพราะกลัวความสกปรกมากและมีพฤติกรรมอีกหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่นๆจนถึงตอนนี้ตนอยู่กับภาวะนี้มานานกว่า สิบห้า ปีแล้วนางสาวณัฐมนกล่าวอีกว่าโดยตอนแรกครอบครัวของตนก็ไม่เข้าใจว่าเป็นโรคอะไรทำไมถึงดึงผมหนักขนาดนี้หนักถึงขั้นไม่เป็นอันทำอะไรหรือไม่รู้ว่ามีโรคแบบนี้อยู่ด้วยส่วนเพื่อนบ้านเขาก็ไม่ได้มายุ่มย่ามอะไรซึ่งอย่างไรก็ตามตนได้ทำการรักษาโดยการทานยาที่แพทย์จ่ายจึงทำให้ภาวะย้ำคิดย้ำทำดีขึ้นมากจนทำให้สามารถออกสังคมไปเจอผู้คนอื่นคุยกับคนอื่นได้พูดคุยรู้เรื่องมากยิ่งขึ้นนางสาวณัฐมนกล่าวด้วยว่าแต่ที่ไม่ได้ดีขึ้นเลยคือเรื่องของการดึงผมตนไม่สามารถหยุดได้จนตอนนี้ขนคิ้วไม่ขึ้นถาวรส่วนผมบริเวณด้านหน้าก็ล้านถาวรแต่ก็ยังมีบริเวณด้านท้ายทอยที่ยังขึ้นอยู่รวมถึงตนยังใช้วิธีการรักษาโดยการมัดมือเพื่อไม่ให้ไปดึงผมแต่ก็ไม่สำเร็จทั้งนี้ตนรู้สึกทรมานกับโรคย้ำคิดย้ำทำที่ทำให้ตนไม่สามารถใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไปได้ รวมถึงรับไม่ได้ที่ตนเสียโฉมหัวล้านขนกุดจนหมดแต่โรคนี้ยังไม่หายเสียทีด้านแพทย์ก็บอกตนว่าโรคนี้มาจากพันธุกรรมซึ่งถ้าหากใครพบว่ามีพฤติกรรมที่ผิดปกติก็ควรไปพบแพทย์ทันทีไม่ควรประวิงเวลาไปเรื่อยๆอย่างไรก็ตามหลังจากโพสต์คลิปไปก็พบว่ามีคนอีกจำนวนมากที่เป็นแบบตนเช่นเดียวกันจึงได้พูดคุยปรึกษาเรื่องการใช้ชีวิตและแลกเปลี่ยนวิธีการรักษาซึ่งกันและกันเพราะตนเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากจะเป็นโรคนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ